อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะตอนนี้ที่สุโขทัยถึงระดับน้ำนั้นจะเริ่มลดลงไปบ้างแต่ถือว่ายังไม่ได้อยู่ในจุดที่ไว้วางใจได้เพราะว่าระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีก็ยังสูงกว่าพนังนะคะแล้วถ้าไปสำรวจที่ชุมชนปากแควที่ถูกกระแสน้ำพัดบ้านเรือนเสี่ยงบ้านพังเสียหายค่ะเราจะไปติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะ คุณโกวิทคะเชิญค่ะ
คุณพิมพิมลคุณวันวิสาครับหลายจุดระดับน้ำเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับแต่ก็ทิ้งความเสียหายไว้เป็นจำนวนมากวันนี้ทีมข่าวไทยพีบีเอสลงพื้นที่นะครับเพื่อไปสำรวจดูความเสียหายครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับลงพื้นที่ที่บ้านปากแควนะครับนี่เป็นกระแสน้ำยมนะครับที่ไหลเข้าพนังบริเวณประตูน้ำบ้านปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็พัดบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายบางส่วนนะครับไหลไปกับกระแสน้ำ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าพนังแตกเพิ่งจะ มีเข้ามานะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างไหลแรงมีบ้านเรือนหลายหลังนะครับที่อาจจะพัดไปกับกระแสน้ำครับ
บ้านหลังนี้คือแบบ เอาไม่ทันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็มันเริ่มไหลแรงแรงแรงมาเรื่อยแล้วก็พังเมื่อกี้แล้วก็ต่อไปก็จะไปอีกค่ะนะสองหลังแล้วก็ติดลำคลองก็ยังมีอีกหลังนึงที่ว่าติดแม่น้ำเลยที่จะพัง ค่ะ
ตอนนี้ก็ เสี่ยงมากเลยแย่
แย่เลย ค่ะแย่เลยค่ะเสียงมาก
เจ้าของเขาอยู่ไหนตอนนี้
อยู่หลังบ้านค่ะเจ้าของอยู่หลังบ้านเพราะว่าเขาก็อยู่บนเนินเบินตรงนั้นนะคะที่ว่ามันพังไปเรื่อยๆค่ะเขาไม่ได้เพราะว่าถนนมันก็พัง
ตอนนี้ก็เข้าไม่ได้
ค่ะ
ไม่ต่างจากบ้านของหญิงคนนี้นะครับตรงข้ามวัดปากแควเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงครับเธออาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับต้องอาศัยอยู่บ้านบนชั้นบนกับครอบครัวนะครับเพราะน้ำท่วมสูงแล้วก็น้ำไหลแรงครับ
นี่ไม่น้ำแรงขนาดนี้ไม่กลัวเหรอครับ
แรงอย่างนี้แรงของก่อนก็แรง
แรงตรงนี้
หนก่อนก็ไปหมดเลยหนก่อนนะ
ใหม่ที่ว่าดิน
ไม่กลัวเหรอครับน้ำมาอีกแรงอย่างงี้
ไอ้หนก่อนก็หนีเขาให้หนีไงหนีไปจนถูกเจ็บหมดแล้วเนี่ยตามนี่นะอกเนิกเนี่ยเพิ่งหายเบาได้เนี่ย
อ๋อแต่ครั้งนี้ไม่หนีไม่ไปอยู่ข้างนอก
ไม่หนีไปไหนเลยตั้งหลาย เกาะข้างหนีไปอะ
ไม่กลัวเหรอครับ
<laughs> ไม่กลัวหรอก
ส่วนชาวบ้านคนนี้นะครับบอกว่าน้ำท่วมปีนี้ท่วมมาแล้ว 4-5 ครั้งก่อนหน้านี้ถมดินแล้วก็ปรับปรุงบ้านนะครับจากน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาแต่น้ำท่วมครั้งนี้นะครับก็พัดเอาดินแล้วก็สร้างความเสียหายใหม่ให้กับบ้านที่เพิ่งซ่อมเสร็จครับ
แต่ก็เสียหายเยอะ
เสียหายแบบ เสียหายตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ ก็คือเราซ่อมไปละครั้งแรกอ่ะ ซ่อมแต่ครั้งเนี้ยอย่างที่ข่าวแรกที่วิภาเนี่ยนะ ได้มาละเขาได้มา20,000กว่าบาท แต่ซ่อมไปโหเป็นแสนนะมั้ง แฟนบอกว่า จนยังซ่อมไอ้ข้างเนี้ยรั้วพังข้างนี้นะยังไปก่อนหมดงบ ข้างเนี้ย
มาหลายรอบเกิน
คือมันเสียหลายด้าน
ส่วนนี้นะครับเป็นภาพถนนบริเวณวัดปากแควถูกน้ำท่วมสูงแล้วก็กัดเซาะไหลทางนะครับเสียหายเป็นระยะทางยาวซึ่งตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะครับแต่รถเล็กก็ยังไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะครับ ส่วนพื้นที่แม่น้ำยมนะครับก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยกระแสน้ำยมกัดเซาะดินริมแม่น้ำยมบริเวณหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ ล่าสุดระดับน้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมถนนฝั่งตะวันตกบริเวณสะพานท่าเกษมถนนฝั่งตะวันตกบริเวณ วัดหนองวงนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันแล้วก็มีถนนริมแม่น้ำยมขาดเป็นช่วงๆนะครับ ระดับน้ำสูงจนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประกาศเตือนให้ผู้ที่ใช้รถยนต์ใช้ความระมัดระวังนะครับ นอกจากนี้นะครับน้ำยังไหลบ่าเข้าท่วมถนนสายหลักนะครับถนนสายสวรรคโลกศรีสำโรงบริเวณหน้าร้านหมู กระทะนะครับที่หมูตกโคร ที่ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกนะครับที่กำลังมีการก่อสร้างถนนที่มีน้ำท่วมสูงแล้วก็ไหลแรงครับ ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำบริเวณประตูน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์วันนี้นะครับระบายน้ำลงพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมลดลงในอัตราเหลือเพียงแค่745ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับขณะที่ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยมีปริมาณลดลง435ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งในเมืองสุโขทัยสามารถรองรับได้510ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งก็เป็นผลมาจากระดับน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่จังหวัดแพร่ลดลงนะครับประกอบกับบริเวณเหนือเมืองสุโขทัยมีพนังแตกอย่างน้อย 2-3 จุดนะครับในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีสำโรงทำให้น้ำแพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่เมืองลดลงนะครับส่วนด้านหลังนะครับของผมก็เป็นจุดที่มีพนังแตกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตอนนี้การไฟฟ้านะครับพยายามที่จะซ่อมแล้วก็พยุงเสาไฟฟ้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้โค่นนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบกับพื้นที่บริเวณบ้านปากแควนะครับส่วนจุดที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นบ้านที่ถูกน้ำพัดแล้วก็เสียหายไปแล้วครึ่งหลังครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดครับคุณพิมพิมลคุณวันวิสาครับ
ค่ะคุณโกวิทขอบคุณมากค่ะ